สวัสดีครับ วันนี้เรา เชื่อใช่ไหม <laughs> วันนี้เรามาติดตามชีวิตของ คนป่านะครับผม คนป่าคนดอยครับดูครับ อันนี้คือคนป่านะครับ
<laughs>
เราจะไปถาม อันนี้คือเผ่าอะไรเดี๋ยวเราจะไปถามกันนะครับ
อะไรติดหัวอีก
ฮัลโหล <laughs> เผ่าอะไรนี่
เผาอะไรไม่รู้
โอ้เผ่าไม่รู้
ไม่รู้เผาตัวเอง
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
มามาทำอะไรนี่
มามา มาเอายาให้พาสิริมงคล
เอ้าพระสิริมงคลอยู่ไหนนี่
อยู่ในนั้น
อ๋อ
อยู่ในไหน
ในดงนี่
พาไปดูได้ไหม
มามาเอาใครนี่
มากับพ่อ
อ๋อพ่ออยู่ไหน
อยู่ข้างใน ข้างใน
เดี๋ยวไปดูครับวันนี้เรามา
เจอลูกๆของคนคนป่าแล้วนะครับ เราจะไป
เรามาตาม ดูพลายสิริมงคลนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ก็ก็อยู่บนฟ้า
อยู่ที่นี้ครับ ดูนะครับ
น้ำ
รอยอาหารรอยต้นหญ้าที่เขาเอาเข้าไปนะครับ ทำไมหกเลี้ยราดไปอย่างนี้ครับ นี่น่าจะเป็น ช้างที่หอบไปเองนะครับ ไม่ใช่ควานครับ
โอ้โห ของกินเยอะแยะมากมาย
เราก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าช้างอยู่ตรงไหนนะครับ ไหนมียังกินไหน อะไรอ่ะ โอ้เงาะ
ครับ
เงาะป่าบอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงสางอยู่บนนี่
พี่น้อง ได้ยินเสียงคอแคกคอแคกแล้วครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำด้วยครับ ฝั่งทางนี้เป็นน้ำ
น้ำมูลน้ำชีครับ
น้ำมูล น้ำมูลน้ำชีไหลผ่านมาตั้งแต่
โอ้ยพอแล้ว
นู่นแหละครับ หลายๆจังหวัดครับ
น้ำชีนี่จะไหลมาจากทางสุรินทร์นะพี่เนาะน้ำมูล
จะนอน อี
อืม
นี่ก็มาจากโคราชครับผม
ทางโคราชป่ะ อ๋อ
น่ารักจะตายดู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 มันกันดู
แล้วก็จะมาจดกันอยู่ที่บางทะลุนี่แหละครับ น้ำมูลน้ำชีจะไหลจดกันอยู่ที่ตรงนี้เนาะ
อ๋อ อ๋อ
เอาจริง
อ๋อ
บางทะลุ
หน่อย
อืม
แล้วก็จะไหลมูลเป็นมูลไปหาน้ำโขงหมดแล้วครับ
ลงไปนู่น อ๋อ
ไปเคลื่อนเออไปอุบลไปยังหมดแล้วครับพี่น้อง
อ๋อ
บนที่สะเกตไปหมดแล้วครับ
น่าเกลียดน่ากลัว
อ๋อ
ลงน้ำโขงไปครับเบิ้งน้ำโส
นี่ ยังก่อน
ไปนายพันวะ
เออ
นายพัน
หันมองหัน
ที่
ที่สุดกินวะ
ดมหา
<laughs> หมอบลงดมน้ำวะ คือเนาะติด
โอ้ยตกใจมันโอ้ยผมบอกว่ารู้เลยว่าโอ้ โอ้ใจไหวเลยวันนี้ โอ้
โดนอีกแล้วครับ
โอ้
โดนอีกแล้วครับแสดงว่ารอนานแล้วครับ โอ้
โอ้
น้ำ
โอ้
ผัก
หัวใจจะวายขอ
คุณเป็นยังไงบ้างครับ หัวใจจะวาย
มาเด้อมาเด้อ
บุ้มไหม
โอ้ข้อไปแห้งเลยวันอาทิตย์เดี๋ยวขอกินน้ำกัน โอ้
เออถึงอีกแล้วถึงอีกแล้วถึงอีกดอกหนึ่ง
โอ้ขอกินน้ำหน่อยเด้อนี่ กินน้ำไหมโอ้ คอแห้งเลย ร้อนให้กินโอ้
ไปไป
สวัสดีครับ เอฟซีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ธรรมชาติครับ
สวัสดี โอ้วันนี้เราอยู่กับธรรมชาตินะครับเรามาหาควาญอ๊อดครับ
ครับอยู่ ทำเลครับอยู่ทำเล
เอามากี่เชือกครับ
สองเชือกครับ
มีพลายสิริมงคลบ่
ครับสิริมงคลวาสนาครับ
โอ้ เอาไว้นี่เลยบ่พี่
อย่างนี้เลยครับ
ไอ้ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เลย
อ๋อผูกไว้นี่บ่ตอนกลางคืน
ครับผูกนี่ครับ
โอ้บรรยากาศดีครับ
ครับผูกไว้นี่ครับนี่
นี่ครับ
เล่นโคลนแล้วก็มาถูต้นไม้ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่
เมื่อตอนเอามาครับนี่ เล่นครับแล้วก็มาถูต้นไม้มีต้นไม้ถูครับ
อืม นี่กลางคืนรักกลางคืนอยู่นี่บ่ครับ
หลักคืนอยู่นู่นครับ
อ๋อนี่ผูกกลางวันบ่
ด้านใน ครับกลางวันครับตรงนี้
กลางวันเนี่ยผูกตรงนี้ครับสองหลักนี้ครับแล้วก็
ครับ กลางคืนย้ายข้างในนู่นครับ
กลางคืนย้ายไปข้างในนู้นครับ
ครับหลักอยู่นู่นครับ
อ๋อ
โซ่ต่อกับเชือกครับจะยาวหน่อย
อ๋อ
เป็นอย่างมาหนึ่ง
มาเด้อขวัญเอ้ย
ฮะ
ยังนึงทำอย่างมั่นใจ
กระโดดกระโดดแห้ง
โดดจนงอรุดมือเนาะก็กินบ่ก็กินภาพบ่เนาะโอ้
ว่าได้แสดงเนาะตกใจเลีย
โหตกใจเลยดิ หัวใจข่อยเกือบไหวว่ะ
ถ้าแสดงมันคือถ้าแสดงมันเป็นในสันเนาะ
โอ้ย
นี่ครับ กลางวันถ้าร้อนก็เขาจะมาลงเล่นน้ำตรงนี้นะครับเล่นโคลนนะครับ ก็ ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ได้เล่นโคลนด้วย ผิวพรรณของช้างก็จะได้ ชุ่มชื้นนะครับ สวยงาม
ที่จะบีบหมดนี่จะบุ๋ม อย่า
ดูครับมาแล้วครับมาแล้วข้างหลังอ่ะ <laughs>
นั่น
อู้
อย่าจับแบบนั้น
สองเชือกครับ
ยาดมก็หายวะ อืม ยาดมหายไปไหนเนาะเนาะ
พายพังยัง
คือมาถึงเหรอ
พัฒนา
พังวาสนา
ถามพี่ปุ้ย
ฮะ
ถามเมียพี่ ยาดมไม่ใช่วะยาดมก็รุดไปสิ ไงก็จมยาดมเนาะ
โอ้ตกใจครับเจ้า
โอ้
ตรงนี้ก็ ไม่ร้อนนะครับ ลมค่อนข้างที่จะดีเลยครับตอนกลางวันครับ
โตมาเลยโอ้กระลัก
นี่ครับ
โตกระเศร้า
กลางคืนในผูกไว้ตรงนู้นฝั่งนู้นครับ
ข้างในครับด้านใน
ไว้นี่กี่วันแล้วครับควาน
เพิ่งมาครับเพิ่งมาวันนี้ครับ
เพิ่งมาวันนี้ตอนเช้าเหรอ
ครับครับ
อ๋อ
เพิ่งลงมาเช้าก็มาถึงก็ไว้ตรงนี้
กะว่าจะเอาไว้ที่นี่กี่วันครับ
เดี๋ยวเราดูก่อนครับดูก่อน แล้วแต่ครับแล้วแต่
อืม
พอได้เล่นนะครับน้ำพอได้เล่น
ทำเลดีเนาะ
ครับครับ
มีน้ำ
มีน้ำอยู่พอได้เล่นโชว์เล่นอะไรบ้าง
หญ้าก็
พอได้กินครับ
ขน ขนเอามาให้ก็พอได้กินตามนี่ครับ
ครับนี่ ยาไม่ค่อยมีครับตามพื้นต้นนี้เขากินครับนี่
อ๋อ
มันเป็นหนามนะครับแต่ช้างกินได้นะครับ เป็นหนามนิดนึงนะครับนี่เรียกต้นไม้ลาบยักษ์
ไม่ใช่หมามุ้ยนะครับ
หนาม ครับแต่แต่ช้างกินได้ครับมีหนามแต่ช้างก็กินได้ครับไม่มี
อืม
อ๋อ
ปัญหา
มันใช่ไม่
ไม่ทำไม่ไม่ตำไม่ทิ่มคอครับ
อ๋อครับผม
กินได้ครับกินได้
ช้างนะผูกไว้ในธรรมชาติครับพอหากินเองได้ครับ
พอกินได้ ให้ได้ได้เล่นโคลนครับ
นี่ก็
พอมีโคลนได้เล่น
เหมาะมากครับตรงนี้ครับมีน้ำด้วย มี หลักที่ ใหญ่ครับทนทาน มาตรฐานครับนี่ครับ
อุ้ย
ดูครับ
อะไร ก็
ธรรมชาติที่แท้จริงครับ ไอ้ยัง ไอ้ยัง
ของดีวะดิ
ฮะ
นี่ ตัวไล่จริงสิเขาบอกบ่
ยัง <laughs> โอ้นี่ลายลีเนาะ
ใช่ไหม เนาะไล่ของแท้เลยบ่ได้แลบเลยนี่
อันนี้ยังวะ
ต้นนี้ยังเขาเอิ้นยัง ต้นดินป่าบ่
อันนี้บ่ได้เล็บลายเลยครับ
บ่
อันนี้ลายแท้
งูเหลือมติดติดเดี๋ยว
ลายคืองูเนาะ
เดี๋ยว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 ได้เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะทำท่าเอาเหมือนจับงูไป ไปหลอกเด็กสองคนนะครับผม
อืม
เดี๋ยว
ก็คือ จะจะ จะ จะต้องเอาอันนั้นออกหรือใบเอาพันไว้พันไว้ในมือใบน่ะให้เห็นแต่ลายมันต้น มือนะจับพันไว้นะใบมันนะ
อ๋อทำท่าจำหางมันนะ
เออ เฮ้ยจับมาเลย ขั้นบ่กูบา
เดี๋ยวบ่ทัน
ดูครับจะแกล้งเด็กอีกแล้วนะครับ
แกล้งเด็กน้อยครับสองคน เคยเคยแกล้งนั่งใต้ก็
เฮ้ยเสร็จเหรอ
ได้อะไร
ได้อะไรดูสิ
เอาไว้มาเก็บวันนี้
เขาเรียกว่าลูกอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ากินได้ไหม
กินได้ได้เอาไว้เล่น
เหรอ
เอาไว้เล่น เอาไว้เล่นทำอะไร
เอาไว้เล่น ป๊อปอีก
เราก็พามาเล่นอย่างนี้เลยครับ
ช้างช้างช้าง
ตามป่าตามอะไร
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ธรรมชาติ
ช้างมันก็ตัวไม่เบา
ธรรมชาติบำบัด ให้อยู่กับธรรมชาติเอาบุญส่งมาด้วยนะวันหลัง
อันนี้เด็กสองคนนี้มาทำไมนี่ เดี๋ยวมีเก็บไว้นี่ อันนี้เอาที่มีของฝากเอ้ยงูเอ้ย
อืม <laughs> ผมเป็นเด็กน้อยว่าญาติเจ้าหรอกทิศ เจ้าถ้าเจ้านะเจ้านี่ลี่นี่
งูอย่าไปจับมันดิ
ต้นยังนี่ ยังขั้นบ่
ตัวเดียวพี่
แล้ว
เอือเซ็ต
ต้นบอนบ่
มันจะคันได้อย่าไปจับมัน
จับแล้วจะเป็นอะไรบ้าง
ตาโบตาโบ ตาโบมันขั้นอยู่ตาโบเทบาท
เคยจับงู
โบน้ำบาทเลยไปดูไหมดูทำเลไหม ดูทำเลข้างใน
อ๋อ
ไปไหมพาไปดู
ครับไปไปก็ได้ครับ
ดูดู
ไปไปไป
ไปไป ไป
ไม่มีใครแอบแอบอีกไหมครับ
จริง
อ๋อ
นี่ดู
มา
ไปครับตาม
ธรรมชาติหน่อย
งานดู
นานๆจะได้ออกมาสัมผัสกับธรรมชาติสักทีนึงเอา
ไปอยู่หลังกล้องกันแต่ไม่ได้
ไปดูหน่อย ไปเดินก่อนเลยก็ได้
มาเลยมาเลย โอ้โห
ไปปามี่เดินก่อนนะครับ
ตามมาครับ ตามติดชีวิตควาญอ๊อดครับ
ช้างป่าครับช้างป่า
เราจะดูลูกๆของไอ้
นะครับ
เผ่าเผ่าอีกเผ่าหนึ่งนะครับที่ที่เขาอยู่อยู่
อืม อืม
อยู่ตาม อันนี้นะครับผมเขาจะมีลูกติดตามอยู่สองสองสองคนนะครับ
ตามไปครับ
ส่วนเมียก็ไม่มีนะครับผม นี่ครับผมเขาอยู่ด้วยกันตามลำพัง
เกือบ โอ้โห
สองสาม
ทำเลดีมากครับ
สามชีวิตนี่แหละครับผมเขาจะใช้เวลาว่างหาปูหาปลาหาอาหารตรงนี้นะครับ
นี่ เพราะว่าตรงนี้มีหนองนะครับ
นี่ลูกเขาก็จะเก็บผักตัวนี้ไปต้มกินนะครับ
อืม <laughs>
ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินั่นควานอ๊อดก็จะเก็บยอดยอดผักแล้วครับ
เยอะครับในน้ำเยอะ
เขาจะกินอะไรเป็นอาหารครับ
กินพวกผักพวกพืชผักสวนครัวนี่แหละครับ
พืช อืม
อย่าหาทำ
เก็บพวกไส้เดือน
กินหมามุ้ย
คือ
ส่วน เชือกที่เราเห็นนี่ก็เป็นเขาเป็นเถาวัลย์ที่เขาเอามาไว้ให้ลูกเขาโหน
อืม
ชิงช้านะครับ นี่ครับผม
อุ้ย
ทางนี้ครับทางนี้ครับนี่นี่
ไปไปทางนี้ครับ
ไปดูไปดูตรงนู้นครับ
ไปยากน้ำเยอะ น้ำมันไหล มันไม่ค่อยมีคนมามาผูกเด้ดุนเลยนี่
โอ้ทำเลดีครับตรงนี้ครับ
นานแล้วนี่ ลุกลุก
เออ
เพราะว่าน้ำเยอะ
มาไหม
น้ำมันไหลน้ำมันไหล นี่ครับนี่ทำเลดีครับนี่เป็นป่าพอได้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 เอาช้างมาไว้ครับ
โอ้ นี่ครับดูครับ
ครับ ป่าป่ายัง ไม่มียูคาไม่มีอะไรครับเป็นป่าทำเลนะครับ ทำเลริมริมแม่น้ำชี
เป็นป่านะครับตรงนี้ไม่มีเจ้าของใช่ไหมครับ
ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
โอ้ผูกได้นะครับผูกได้
นึกว่าแต่ไม่มีกองคน
ได้พอได้เล่นครับ
นู่นครับบรรยากาศครับ
มีใจก็ตามมาครับ
คือว่าที่
เอาบุญทรงมาผูกไว้นี่บ่นี่ได้เล่นขี้ต้มนี่
โอ้
ครับ
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีมากครับ
ขี่ขี่มาแล้วก็ขี่ขึ้น
แล้วไอ้ควร พาลูกๆนอนพักอยู่ที่ไหนครับผม
อ๋ออยู่นู่นในป่าลึก
อ๋อป่าลึกเข้าไปอีกครับ
อยู่ข้างในครับสร้างกระท่อมอยู่ข้างข้างใน
อ๋อ
สร้างกระท่อมลึกลับ
พาลูกๆไปนอนอยู่ในไปนอนอยู่บ้านนะลูก
<laughs> แล้ว ไอ้ ควรอยู่กับลูกๆสามสามสามคนนี่ป่ะครับ
ครับอยู่แค่นี้เลยครับ
อ๋อเมียไม่มีแล้วครับ
ครับ
มี
โอ้โห
ที่พบไข่หอยเชอรี่
อ๋อนะครับลูกของเขาอีกคนนึงก็จะไปหาหอยเชอรี่มากินนะครับ ปิ้งกิน นี่คนหนึ่งก็จะเอานี้ไปผักต้มใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ไง นี่เอาเอาแตงโมเนี่ย
ลีทำลี
อ๋อคือผูกไว้ตรงนี้ป่ะครับ
ครับ
โอ้
ยาว
ทำเลเหมาะมากครับตรงนี้ครับ
ดีดีครับ
น้ำก็มีครับ
ครับอาศัยน้ำอาศัยอันนี้ถึงน้ำครับถึงน้ำหญ้า
หญ้านี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ใบไม้ใบหญ้าแถวนี้ก็เขาพอจะหากินเองได้ครับ
พอได้กินครับ
ขอแค่มีน้ำเท่านั้นพอครับ
ทำเลกับทำร้ายใกล้ๆกันนะครับ
ความหมายไม่เหมือนกันครับ
ทำร้ายนี่ นะครับ ไหนไปไหนนี่นี่นี่เอาเนี่ยผักเนี่ยเอา
ตรงนี้มาผูกนานแล้วครับนี่หลายหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ก่อนตกมัน
มันคือมะเขือใน
เออ
ไม่
สวรรค์
ไม่ใช่
มีคนมาผูกด้วยเลย
นี่แตงโมน้อย
แตงโมน้อย
ไป ไปมีเยอะ
ตรงนี้
บูมเราเจอแตงโมเล็กด้วย
เลยริมนี่ครับมีพอมีหญ้าอยู่ไปนู่น
ไหนไหน
เยอะเยอะเยอะ
แถวนี้น่าจะมีปลานะครับ
นี่นี่ครับเพราะแม่น้ำชีมันไหลเข้ามาครับมีทางไหลลงมาตรงนี้มีทางเข้า ถึงกัน
นะครับ เราก็ตามมาดูครับดูทำเลไว้เผื่อว่า คุณทรงจะได้มาผูกนะครับ
เป็นความผูกมาเล่นด้วย
โอ้ถ้าบุญส่งมานี่สงสัยงาจะสั้นลงกว่าอีกกว่าเดิมนะครับ เพราะต้นไม้เยอะเหลือเกินนะครับ คุณคิดว่ายังไงบ้างครับ
ผมก็คิดเหมือนคุณนะ
<laughs> คุณต้นนี้คุณหาอะไรครับคุณอยากมาอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ นี่คือ เป็นอุดมสมบูรณ์นะครับป่า
อุดมสมบูรณ์ครับ
นั่นคือลูกผลไม้ครับ
ป่าเยอะป่าเยอะ
ที่ต้นสูงอ่ะ
ไหนครับ
นะครับ ลูกๆเขาจะโหนกินตอนเช้านะครับนะครับ
อ๋อ
อุ้ย
ลูกๆของ
<laughs> ผมควานเขาจะ
อันเดียวกัน
ของควานนะครับเนี่ยครับเป็น
ใครจะบ้าทั้งขนาดนั้น
ลูก เป็นลูกต้นไม้ของไอ อาหารป่านะครับนี่ครับ
อาหารป่าอะไรมีแต่พวกผักใครจะชอบกินผัก
อืมเว้ย
นั่น ลูกๆเขาอีกคนนึงเขาจะไปหาหอยหาปลา
หาหอยครับกินหอยเชอรี่ครับ
โอ้ยมีหอยไม่มีปลาหรอก
นั่นไง
ปลาเยอะแยะ
ไหนไหนไม่มีปลาไม่มีไม่มีปลาดุกไม่มีปลาอะไรเลย
ใช่ อืม
หืม
แล้วเขาจะทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เขาจะช่วยพ่อเขาขุดหามันนะครับ
ขุดหาอะไรไปขุดหาพวกอะไรไม่รู้
นี่คือสัตว์เลี้ยงของของเขานะครับ นี่ครับ
สัตว์เลี้ยงเขาใหญ่มากครับ
ครับ อันนี้เขาเขาชื่อว่าอะไรครับนี่ครับ
ว่า สนา
อ๋อ
วาสนากับลายสิริมงคลนะครับ
วาสนา มาบ่มีสิทธิ์ให้ดวงอาทิตย์
นี่ครับ นี่นอนป่านะครับ
อย่างนี้จะบอก
น้ำไหลไหลมาถึงนี่ปลาขึ้นนี่เลย
เออ
ไหลจากแม่น้ำชีเนี่ยทางล่องมา
นี่เป็นร่องน้ำครับ
อืม
น้ำจะบื้นปลามันจะบื้นตรงนี้นี่
ร่องน้ำนะครับ
ทางบื้นเข้ามา
เป็นร่องน้ำที่
เป็นร่องน้ำ
เขา ขุดประมาณเกือบสองปีนะครับถึงจะเสร็จนะครับ
อืม นี่น่าจะเป็นรอยพญานาคสมัยแต่ก่อนนะครับ
นี่ครับคือสัตว์เลี้ยงของเขา
ใช่ครับสัตว์เลี้ยงเขาใหญ่มากครับ
โอ้ย ตัดเลี้ยงอะไรคนเลี้ยงช้างจะ
ดูครับ
เลี้ยงเก่ง
เอาปลาบี้ขึ้นขึ้นดิเอาขึ้นขึ้นเกาะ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 นะ
ไม่ได้
ยังไงก็คลิปนี้ก็
ให้เกาะไปไป
มาให้ดูให้ชม
เกาะขึ้นขึ้น
เท่านี้นะครับ
นี่นี่นี่ลูกของเขากำลังจะขึ้นต้นไม้
ถ้อยคำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ <laughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ต้นมันเป็นบุญตั้งแต่